รีวิวกระเป๋าที่จำเป็นที่จะต้องเอาไปใช้ในตอนที่จะไปต่างจังหวัดนะคะ ก็เดี๋ยวพิมจะต้องมีไปต่างจังหวัดใช่ไหมเพราะฉะนั้นอย่างที่พิมบอกพิมเคยรีวิวเรื่อง Golden Bag ไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้จะมาดูว่าของที่ตัวเนี้ยสำคัญที่สุดเลย คือกระเป๋าที่ใช้ในช่วงของที่ไปต่างจังหวัดเนี่ยมีอะไรบ้าง detail มากๆเลยนะ ใครจะเอาไปใช้ไม่ว่ากันนะคะ อันดับแรกแต่แนวนี่ ค่ะ มีอะไรบ้าง เริ่มนะคะ กระเป๋ายาค่ะ กระเป๋ายาเนี่ยมันก็จะมีสารพัดยาที่จำเป็นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยานวด เทนโซพาร์ยาพารา ยาคลายกล้ามเนื้อ ยาลดน้ำมูก มีมีดพกอันเล็กด้วยนะเนี่ยมีดพกอันเล็ก แล้วก็เป็นพวกลักษณะของเข็มกับด้าย ก็จะต้องมีเผื่อไปด้วยนะคะอันนี้คือกระเป๋ายา อันที่สองก็อันเนี้ยจะเป็นเหมือนกับที่ปิดตาแล้วก็ที่อุดหูค่ะ อันนี้จำเป็นมากๆ ไม่มีไม่ได้เลยที่ปิดตานะ อันนี้คือดีงามมาก มันสำหรับอาจจะเหมาะสำหรับคนต่อขนตาด้วยนะ แต่พี่ไม่ได้ต่อขนตา คือมันจะเว้าด้วยอ่ะ ไม่เคยเห็นที่ปิดขนตาเป็นแบบนี้เลยนะ เว้าด้วยนะคะ แล้วก็สิ่งที่พิมพ์ใช้ทุกวันนะ ก็คือคามิโลซาน พิมก็จะต้องใช้ก่อนนอนทุกวัน ก็มีความรู้สึกว่าชุ่มคอดีด้วย แล้วก็ที่อุดหูจริงๆอ่ะจะมีลักษณะของนาฬิกาปลุกด้วย เดี๋ยวเอาไปตอนที่จะไปจริงๆ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ทิชชู่เปียกสำหรับเช็ดหน้านะคะ ดูในนี้มีอะไรอีกบ้าง อันนี้พิมพ์มีเป็นลักษณะของกระเป๋า สำรองต้องมีเอาไว้นะคะ เผื่อเหลือเผื่อขาดเผื่อใส่ของ อันนี้เป็นเหมือนกระเป๋าที่ใส่เสื้อผ้าใช้แล้วเนี่ยเป็นถุงใหญ่ๆนะคะ มันกระเป๋าจะได้ไม่เหม็นนะ อันนี้สำลี อันนี้ eye remover อันนี้ก็จะเป็น eye cream นะคะ อันนี้ก็จะเป็น วัสลีนเนี่ยก็เอาไว้ จริงๆทาข้อศอกทานู่นที่นั่นได้หมดเลยนะเผื่อไว้อันนี้เป็น น่าจะเป็นเดี๋ยวนะ อันนี้ day cream นี้ night cream ค่ะ อันนี้เป็นลักษณะของเซรั่มต้องเอาไปด้วยค่ะ แล้วก็อันนี้กันแดดเอาไปด้วยนะ อันนี้เป็นโฟมล้างหน้า อันนี้เป็นแป้ง อันนี้เป็นเหมือนกับเซรั่มผมค่ะ ก็ต้องเอาไปด้วยเผื่อสระผมก็ใส่นิดนึง อันนี้ก็จะเป็นครีมอาบน้ำบางทีครีมอาบน้ำไม่พอ ก็ต้องเอาไปด้วย ไหมขัดฟันค่ะ แล้วก็แชมพู ครีมนวด แล้วก็body lotion คือจริงๆอ่ะที่พักก็จะมีให้นะ ถ้าที่พักมันดีๆ แต่บางทีเราไม่รู้เนี่ยว่าที่พักมัน work หรือไม่ work เตรียมเผื่อไปก่อนเลยค่ะ ตรงนี้เป็นเซตค่ะ มีอะไรบ้าง มีหวีอ่ะเผื่อไว้ก่อน แล้วก็มีcotton bud มีแปรงสีฟัน มียาสีฟัน มี ยางมัดผม แล้วก็อันนี้ทำไมถึงต้องมีถุงพลาสติก พิมจะเอาไว้ใส่น้ำค่ะ แล้วก็แช่ช่องฟรีซเพราะว่าตอนเช้าๆพิมก็รู้สึกว่าพิมอยากจะประคบน้ำแข็งกับหน้านิดนึง เพื่อให้ตื่นเป็นสิ่งที่ทำมากเลย แต่ถ้าอยู่ที่บ้านก็จะเป็นลักษณะของไอซ์แพ็คนะคะ ที่จะทำมีหมวกอาบน้ำเอาไปด้วยค่ะ บางทีไม่มีเนาะที่พัก แล้วก็เป็นเหมือนกับลิปตอนจะนอนนะ มีผงซักฟอก มี เขาเรียกอะไร เข็มกลัดต้องมีนะคะ อันนี้อะไรอีกนะ ยางรัดผม แล้วก็กิ๊บดำค่ะ ต้องมี เป็นไงคะ คือเป็นคนไม่เยอะค่ะ เป็นคนสบายๆ แล้วก็แต่ค่อนข้างที่จะระเบียบเรียบร้อยนิดนึง เพราะฉะนั้นเนี่ย พิมเป็นโรคบ้าหอบฟางด้วยนะ แต่มันเหมือนกับมีดีกว่าไม่มีอ่ะ แล้วก็มีความสนุกมากเลยนะ มีความสุขด้วย เวลาที่เพื่อนๆมายืมของว่าอ่ะตรงนั้นเธอมีไหม ตรงนี้เธอมีไหม ก็เหมือนกับมีหมดทุกอย่างเลย ให้เพื่อนยืมได้ ก็นี่แหละค่ะ เพียงพิราม บ๊ายบาย